<laughs> ดูเขาแซวเราสิ ตลกจริงๆเลย
คนดูเยอะมากเลยครับเนี่ย
ค่ะลูกค้าค่ะอยากจะดูอะไรคะสินค้าของสไมล์ได้เลยนะคะบอกได้เลยนะคะ ดูเลยค่ะนี่ค่ะเยอะแยะมากมายนี่
อ่ะ นี่เครื่องฉีดน้ำครับ
คนขายสวย ปากหวานจริงๆเลยอุ๊ย
เอ้า
แป๊บนึงนะคะ
เครื่องครัวสไมล์ยินดีต้อนรับครับแม่บ้านรุ่นใหม่มั่นใจใช้ผลิตภัณฑ์สไมล์วันนี้มีอะไรให้รับใช้ครับเนี่ย
พอดีพี่อยากจะถามว่าไอ้เครื่องนี้มันใช้อะไรได้บ้างเพราะว่าบ้านพี่เพิ่งน้ำท่วมนายกเพิ่งไปแจกของเมื่อวันซืนนี่
อุ้ย
<laughs> พอดีว่าพี่อยากจะทำความสะอาดบ้านแบบว่า up level
อุ้ยมาถูกที่แล้วคุณพี่
เอ้ยน้องแหล่งใต้ได้น้องคนจังหวัดไหนนี่
จังหวัดเชียงรายนี่
เอ้าเชียงรายมันใต้ตรงไหนอะ
แม่เป็นคนเหนือแต่พ่อเป็นคนใต้
งั้นค่อยแรงกันรู้เรื่องหน่อย
เดี๋ยวขอพูดภาษากลางแล้วกันนะคะคุณพี่ขา
ได้
มาถูกที่ราคาเหมาะมากเลยค่ะหนูขอแนะนำเลยนะคะเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงสไมล์ 6 in 1 ค่ะ
ฮะ
แรงดันน้ำสูงถึง100 บาร์นะคะกำลังไฟฟ้าเนี่ย 1,400 วัตต์เลยค่ะเคลื่อนย้ายง่ายแล้วก็แข็งแรงทนทานด้วยนะคะ
แถมมีระบบ auto stop นะครับผมช่วยยืดอายุการใช้งานของมอเตอร์ครับไม่ว่าจะรดน้ำต้นไม้ทำความสะอาดพื้นล้างรถล้างเครื่องจักรกลหรือว่าฉีดพ่นยาฆ่าแมลงเนี่ยทำได้หมดเลยครับ
โอ้โหสารพัดประโยชน์อย่างนี้จัดมาเลย5 เครื่อง
อุ้ย
เพราะว่าพี่มีบ้านหลายหลังแล้วก็จะเอาไปฝากสจที่ปาจีนสักเครื่องหนึ่ง
โอ้ย ได้เลยค่ะพี่ค่ะสไมล์เติมความสุขให้ทุกครอบครัวอยู่แล้วค่ะ
<laughs> ได้จัดเลยจัดเลยโอ้ย
พี่คิม
เฮ้ยไอ้ตั้ม นี่เป็นอะไรวิ่งมาต้องตื่นเต้นขนาดนั้นด้วย
ตื่นเต้นสิพี่ ผมไปเที่ยวห้างมาอยู่ดีห้างไฟไหม้
เฮ้ย แล้วแกทำยังไงอะ
ผมวิ่งไปที่บันได แต่บันไดมันหาย
แล้วมันหายไปได้ยังไง
เพราะว่าบันไดหนีไฟ
<laughs> อย่างนี้ต้องเอาอีกเอาอีก
จัดไปเลยพี่แม่ผมเนี่ยนะกลัวว่าผมจะเป็น LPG NGV LGBT ถูกแล้ว
แล้วยังไงต่อ
เขาก็เลยให้เงินผมเนี่ยไปเที่ยวอาบอบนวด ผมก็ไปเที่ยวแล้วก็กลับมาแม่ผมก็ถามว่าเป็นยังไงบ้าง
และแกตอบแม่ว่ายังไง
ผมก็บอกว่าเจออะไรที่เซอร์ไพรส์มากเลย
เฮ้ย แกไปเจออะไรอะ
ผมเจอพ่อผม
ฮะอย่าบอกนะว่าพ่อแกไปเที่ยวหมอนวด
พ่อเป็นหมอนวด
ฮะ ใส่วิกทำงานหมอนวด
ถูกต้องรับจ็อบ
อย่างนี้ต้องเอาอีกเอาอีก
แน่ใจนะเอาอีกอะ
เอาอีกดิ
วันก่อนเนี่ยมีคนยืมเงินผมเขาบอกว่าจะให้วันนี้แต่มันทำลืม
นั่น ไอ้คนนี้มันใช้ไม่ได้ยืมแล้วพูดไม่เป็นคำพูดนิสัยไม่ดีไอ้คนนั้นมันใครวะ
ก็
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะฮะเอามาเอามา
โอ้ยนี่ลืมไปพี่ตากผ้าไว้นี่ฝนจะตกแล้วเดี๋ยวพี่รีบกลับไปบิดก่อน
บิดผ้าเหรอ
บิดเงินมึงไง
อ้าวเอาอีกแล้วเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยขอยืมหน่อย